เป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นคนที่รักคุณไปแล้ว ยังไม่ทันรู้ตัวเลยนะสิ หล่อจังนะเราอะ ใจร้ายด้วย ไล่กันกลับเฉยเลย ใจร้าย
เมส พอ ฟังผมนะ กลับไหวไหม
ไหว แต่อยากให้อุ้ม
คุณไปโดนอะไรมา
ไม่รู้ แต่อยากให้อุ้ม ยังจะไม่ไหวแล้วง่วงมันเหมือนจะหลับแล้วว่าคุณ
ตัวคุณก็ไม่ได้เล็กเลยนะ
ปากเสีย ลงเลยลงที่ขี่หลัง ลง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  ลง จะขี่หลัง
คุณรักผมเหรอ
ไม่มีอะไรเป็นความบังเอิญการที่เธอ
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่รู้
เดินเข้ามาในหัวใจ
ไม่รู้เลยจริงๆ
ทำให้รู้สองความจริง
แล้วคุณรักผมมากพอที่จะ
คำว่าเป็นไป
ย้ายมาอยู่กับผมที่นี่ไหม
ไม่ได้และรู้ว่าเธอ
ก็ขึ้นอยู่กับว่า
เป็นมากกว่าคน
คุณรักฉันมากแค่ไหน
ที่ใช่ ที่ตามหามานานเท่าไรไม่เคยได้เจอ ไม่ใช่ฝันหรือ
น้องน้อยแก้ว
ที่เธอเกิดมาคู่กัน
น้องน้อยแก้ว
มันจริงกว่านั้น เธอเหมือนหนึ่งลมหาย
ที่จริงอะ
ใจ
คุณไม่ต้องย้ายมาอยู่ที่นี่กับผมหรอก
ถามอะไรสักอย่าง
เพราะผมรักคุณมาก
รู้สึก ใช่ไหม
แบบ
ว่าทำไม
ผมสามารถย้ายไปอยู่กับคุณได้ทุกที่บนโลกใบนี้เลย
เราต่างก็รักกัน สิ่งเดียว
เพราะผมไม่ต้องดูแลที่นี่นะ
ให้เธอคิดมองดูทุกอย่างและเธอจะเข้าใจ ทุกสิ่งที่ขวางทางแค่เพียงให้เราข้ามไป ปัญหาเวียนมาท้าทายก็ย้ำว่าคนสุดท้ายของฉันคือเธอ จากนี้หรือว่าเมื่อไร เธอคือคนสุดท้าย
แค่อยากจะถามหน่อยถามหน่อยฉันอยากถามสักหน่อย iQIYI。